อะไรยังไงสิงห์ปืนสะดุ้งเมื่อเจอค่าตัวชูเอาเปโดร70 ล้านปอนด์นะ เปิดปัจจัยหงส์คว้าแชมป์ยุคสล็อตแข้งเดี้ยงลดทวบ 64.3% อะไรยังไงค่าแข้งลิเวอร์พูลพร้อมที่จะโละระดมทุนเพิ่มข้อเสนอเพื่อจะซื้อฟลอเรนเฟิร์ชในครั้งนี้ เอาแล้วเมื่อทางด้านของสื่อสเปนเผยลิเวอร์พูลตั้งราคาปล่อยดิอาซมี 2 ทีมสนใจนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เมื่องานนี้ทางของทางฝั่งเชลซีและก็อาร์เซนอลอาจจะต้องคิดหนักกับการที่จะคว้าตัวเจ้าเปโดจากไบรตันหลังมีการรายงานข่าวว่าต้นสังกัดตั้งค่าตัวที่สูงถึง 70 ล้านปอนด์โดยแข้งวิชาเปรายนี้ทำผลงานได้น่าประทับใจตั้งแต่ที่ย้ายจากวัตฟอร์ดมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ปี 2023 โดยทำไปแล้วมากถึง 30 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์จาก 70 เกมในทุกรายการที่เกิดขึ้นที่ผ่านมามีการรายงานข่าวว่าทั้งสิงห์บลูและก็ปืนใหญ่เองนั้นอยากได้ตัวไปร่วมทีมแต่ว่าอาจจะต้องคิดหนักหน่อยเมื่อสื่อแดนผู้ดีเปิดเผยว่าทางด้านของฝั่งไบรตันเองนั้นจะเจรจาด้วยก็ต่อเมื่อได้ค่าตัวระดับ 70 ล้านปอนด์ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไบรตันเองก็ประสบความสำเร็จในการซื้อนักเตะในราคาที่ไม่แพงก่อนจะมาปั้นนะฮะแล้วก็ขายที่ในราคาสูงไม่ว่าจะเป็นทั้งอเล็กแม็ค อัลลิสเตอร์ มอยเซส กาเซโด โรเบิร์ต ซานเชส อีบิซูมาและก็มาสกุโกเรยา อะไรยังไงลิเวอร์พูลในยุคอาร์เน่ สล็อตก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2024 สำเร็จโดยหนึ่งในกุญแจสำคัญคือการลดอาการบาดเจ็บของนักเตะลงอย่างมหาศาลมากถึง 64.3% เมื่อเทียบกับยุคของเจอร์เก้น คล็อปป์โดยช่วงซีซั่นก่อนการเปิดเผยผ่านทางด้านของ This is Anfield โดยลิเวอร์พูลเองก็สร้างผลงานเกินความคาดหมายในช่วงปีแรกที่สล็อตย้ายมารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่แทนที่คล็อปป์เนื่องจากที่ไม่มีใครเชื่อว่านายใหญ่ชาวดัชจะมาประสบความสำเร็จในทันทีกับการรับงานที่หนักอึ้งต่อจากทางด้านของ ทางยอดของผู้จัดการทีมชาวเมืองไส้กรอกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยนอกจากนี้แล้วทางด้านของฝั่งสล็อตเองก็เสริมทัพเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นกับการคว้าตัวเฟเดริโก เคียซ่ามาจากจูเวนตุสแต่เขาเองเนี่ยก็เรียกว่าส่งปีกอิตาเลียนลงมาเพียงแค่น้อยนิดเนื่องจากว่าทางด้านของสืบเนื่องมาจากว่าเจ้าตัวเคยเดี้ยงยาวขณะที่จอร์จี้มามาดาวิชรีนายทวารของทีมชาติจอร์เจียถูกปล่อยไปให้กับบาเลนเซียต้นสังกัดในลาลิกาสเปนยืมตัวไปใช้งาน1ซีซั่นหลังจากที่หงแดงประสบความสำเร็จดิสแอนฟิลด์ก็สะท้อนให้เห็นว่าคล็อปเนี่ยทิ้งขุมกำลังที่ดีเอาไว้ให้กับสล็อตอยู่ก่อนแล้วหากแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างไปก็คือทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกลดอาการบาดเจ็บนักเตะลงไปได้มากถึง 64.3% เมื่อเทียบกับซีซั่นสุดท้ายของอดีตนายใหญ่ดอยช์ซึ่งถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญทำให้สโมสรคว้าแชมป์ลีกเมืองผู้ดีเป็นผลสำเร็จในครั้งนี้โดยสุดเจ้าดังกล่าวเปิดเผยว่าซีซั่น 2023 นักเตะลิเวอร์พูลนั้นบาดเจ็บจนพลาดในการลงสนามรวมกันมากถึง 362 แมตช์ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้สล็อตและก็ทีมงานเล็งแก้ไขเป็นอันดับแรกกระทั่งลดปัญหาดังกล่าวลงไปโดยที่มีนักเตะในทีมชุดใหญ่ 11 รายที่พลาดในการลงสนามอย่างน้อย 1 นัดรวมทั้งสิ้นขุนพลหงแดงลิเวอร์พูลก็พลาดในการลงสนามเนื่องจากว่ามีการบาดเจ็บ 129 นัดโดยที่มีโจโกเมส คอนเนอร์ แบสลีย์โชต้าและก็อาริซงเบเกอร์พลาดในการลงเล่นมากที่สุดนะฮะคือ 24 19 และก็ 15 นัดตามลำดับที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ นอกจากนี้แล้วแชมป์พรีเมียร์ลีกก็มีนักเตะ 11 รายของทีมชุดใหญ่ไม่พลาดเลยเกมแม้แต่นัดเดียวจากอาการบาดเจ็บ 5 รายและก็จะพลาดในการบู๊จากเหตุผลของการติดโทษแบนและก็ป่วยในครั้งนี้สำหรับการรักษาความฟิตให้กับนักเตะได้อย่างยอดเยี่ยมของเบรดแม็กชีนั้นถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงในครั้งนี้ของโรเบน ปีเตอร์โค้ชฟิตเนสซึ่งก็เคยทำงานร่วมกับทางด้านของ สล็อตที่เฟเยนูร์ดมาก่อนแล้วและเขาเองก็จัดการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างทั้งการนอนหลับล้างก็โภชนาการส่งผลให้ผลดีต่อทีมแห่งเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ในครั้งนี้โดยนักเตะทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลที่บาดเจ็บในช่วงซีซั่น 2024 ในครั้งนี้ก็จะมีโจโกเมส 24 นัด คอนเนอร์แบชลีย์ 19 นัด จีโก้โชตา อลิสซงเบเกอร์ 15 นัด เฟเดริโกเคียซ่า ฮาวิเอเรียส 14 นัด อิบราฮิมา โกนาเต้ 8 นัด เฮนริสเดอร์อาโน 7 นัด คอสตาซิมิคาส 6 นัด เคอร์ติสโจน 4 นัด และก็โคดี้กักโป 3 นัดในครั้งนี้ เอาละยังไงเปิดรายชื่อนักเตะที่ลิเวอร์พูลสามารถจะพิจารณาขายออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อที่จะระดมทุนในการปิดดีลของฟลอเรียนเวียตซ์นะฮะจากเลเวอร์คูเซ่นและต้องการค่าตัวไม่ต่ำกว่า 150 ล้านยูโรในครั้งนี้นะโดยลิเวอร์พูลยังไม่สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในการคว้าตัวฟลอเรียนเวียตซ์มิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีมาร่วมทีมได้หลังข้อเสนอครั้งที่ 2 โดนปัดทิ้งในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งหงส์แดงลิเวอร์พูลหมายมั่นปั้นมือที่จะกระชากตัวเวียตซ์เนี่ยมาช่วยสร้างสรรค์เกมให้กับทีมโดยยื่นข้อเสนอรอบ 2 จำนวน 130 ล้านยูโร คือประมาณ 4,680 ล้านบาท รวม add-on ให้กับห้างขายยาพิจารณา แต่ดันโดนปฏิเสธไปเนื่องจากว่าอดีตแชมป์บุนเดสลีกาต้องการค่าตัวเวียตซ์ประมาณ 150 ล้านยูโร หรือประมาณ 5,850 บาทล้านบาทในครั้งนี้ จากเหตุดังกล่าวทำให้ลิเวอร์พูลอาจจำเป็นจะต้องขายนักเตะในทีมออกไปอย่างน้อย 1 ราย เพื่อระดมทุนเพื่อจะเพิ่มเงินตามที่ห้างขายยาต้องการและนี่คือ 5 แข้งที่ลิเวอร์พูลสามารถพิจารณาขายออกในช่วงซัมเมอร์นี้ เริ่มไปที่คนแรกนะฮะจะเป็นดาร์วิน นูนเญซ โดยการนี้กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยกลายเป็นส่วนเกินในยุคของบอสอาร์เน่ไปเป็นที่เรียบร้อย หลังทำผลงานเป็นอย่างไม่น่าประทับใจในช่วงซีซั่นที่ผ่านมา และก็ถูกปล่อยตัวออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ค่อนข้างจะแน่นอนนะอย่างไรก็ตามเวลานี้ยังคงไม่มีทีมใดที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างจริงจัง แม้ช่วงที่ผ่านมาเองนั้นจะตกเป็นเป้าหมายของแอตเลติโกมาดริดก็ตามที ต่อมาก็จะเป็นคอสตาซิมิคัส โดยลิเวอร์พูลยังคงไม่มีแผนที่จะปล่อยแอนดี้ โรเบิร์ตสันออกไป ทำให้ซิมิคัสอาจจะหมดอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์ เนื่องจากว่าทีมกำลังได้ตัวมิลอส เคอร์เคชเข้ามาเสริมทัพ ซึ่งก็ทำให้แบ็กซ้ายทีมชาติกรีซอาจจะไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่านักเตะมีค่าตัวที่ไม่สูงเท่าแข้งรายอื่นๆในทีม ต่อมาก็จะเป็นเฟเดริโก เคียซาโดยกันนี้ปีกชาวอิตาเลียนถือว่าเรียกว่าเป็นแข้งใหม่เพียงแค่รายเดียวของลิเวอร์พูลในช่วงซีซั่นที่แล้ว แต่เจ้าตัวเองนั้นก็ต้องเจออาการบาดเจ็บเล่นงานซะส่วนใหญ่ ทำให้โอกาสในการลงสนามของเจ้าตัวนั้นมีจำกัด และก็โชว์ฟอร์มออกมาได้ไม่ได้เลย โดยเคียซ่าเองอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆของฝั่งลิเวอร์พูลพร้อมกับรับฟังข้อเสนอโดยที่มีนาโปลีเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแข้งชาวอิตาเลียน ที่ต้องการจะได้ตัวไปทดแทนทางด้านของฝั่งควินซ่าควารัสเคเลียที่อันโตนิโอคอนเต้ยังคงตามหาตัวตายตัวแทนในครั้งนี้เพิ่มเติมอยู่นะ ต่อมาก็จะเป็นจาเรลคอนซ่านะผมคอนซ่าเองนั้นก็กลายมาเป็นนะฮะทางด้านของผู้เล่นที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงในการเป็นส่วนหนึ่งในดีลระหว่างลิเวอร์พูลกับทางด้านของฟลอเรนเวียตหลังจากที่เป็นที่หมายปองของลิเวอร์คูเซ่นที่ต้องการดึงไปแทนที่โจอาธานทาที่เรียกว่าย้ายไปที่บาเยิร์นมิวนิกในครั้งนี้ดาวเตะวัย2ปีรายนี้ยังคงพิสูจน์ตนเองก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลไม่ได้โดยกำลังตกเป็นเป้าหมายของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเช่นกันในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของทางฝั่งฮาร์วีย์ เอเลียส โดยนอกจากทางด้านของวอนคอนซ่าแล้วนะฮะเอเลียสเองก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของทางเลเวอร์คูเซ่นเช่นกัน ที่ต้องการจะให้ลิเวอร์พูลนั้นยื่นข้อเสนอเป็นส่วนหนึ่งในดีลของฟลอเรนเวียตเนื่องจากว่าต้องการแข้งมาทดแทนจอมทัพทีมชาติเยอรมนีด้วยความที่โอกาสในการลงสนามของเอเลียสกับลิเวอร์พูลค่อนข้างจำกัดทำให้สโมสรอาจจะพิจารณาขายเขาในครั้งนี้ออกไปก็เป็นได้ เอาละยังไงงานนี้ทางด้านของสื่อโปรตุเกสออกมาเปิดเผยลิเวอร์พูลได้ตั้งราคาในการปล่อยหลุยส์ ดิอาซโดยมี2ทีมให้ความสนใจอยู่ในเวลานี้หลังจากที่ภรรยาของหลุยส์ ดิอาซเองนั้นก็ได้เพิ่งออกมาโพสต์เป็นในนะฮะกับการกำลังจะโบกมือลาถิ่นแอนฟิลด์ล่าสุดเอลนาซีออกนานสื่อในประเทศสเปนก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกพร้อมตอบรับข้อเสนอจำนวนประมาณ 70-80 ล้านยูโรในการที่จะปล่อยมิดฟิลด์ริมเส้นทีมชาติโคลัมเบียในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยมีทีมอย่างบาร์เซโลนาในศึกลาลิกาสเปนรวมไปถึงอัลนาเซอร์ทีมในลีกซาอุดิอาระเบียกำลังแสดงความสนใจดาวเตะวัย 18 ปีรายนี้เพิ่มเติมโดยหากปล่อยแข้งรายนี้ก็จะทำให้ทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลมีเงินในการช่วยซื้อฟลอเรียนเวียตนะฮะจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่ราคาตัวค่าตัวตอนนี้พุ่งสูงปี๊ดอยู่ที่ 150 ล้านยูโรในครั้งนี้ โดยเงินจำนวนดังกล่าวจะช่วยให้ทีมจากคณะของฝั่งแอนฟิลด์นั้นก็สามารถที่จะระดมทุนไปซื้อฟลอเรียนเวียตจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่อาจจะมีค่าตัวพุ่งสูงถึง 150 ล้านยูโร โดยสำหรับหลุยส์ ดิอาซเนี่ยก็ย้ายมาด้วยราคา 54 ล้านยูโรเมื่อเดือนมกราคมปี 2022 จากเปอร์โตและสัญญาฉบับปัจจุบันจะหมดลงในปี 2027 ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ